ดีครับสำหรับร้านกาแฟร้านนี้นะครับเป็นร้านสวัสดิการที่ว่าการอำเภอแม่สายแม่สาย District Cafe นะครับซึ่งเป็นร้านที่ริเริ่มโดยท่านประสงค์หล้าอ่อนท่านนายอำเภอแม่สายของเรานะครับซึ่งเป็นร้านที่มีคอนเซปต์ว่าเป็นร้านเพื่อชาวแม่สายนะครับและเป็นร้านสำหรับคนปกครองของอำเภอแม่สายนะครับโดยในร้านนี้นะครับนายอำเภอแม่สายนะครับได้มีการเปิดไว้เพื่อเป็นสวัสดิการของคนปกครองที่ทำการปกครองอำเภอแม่สายนะครับและเน้นเปิดพื้นที่สาธารณะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการและผู้ผลิตสินค้าต่างๆของอำเภอแม่สายได้มาวางขายนะครับรวมไปถึงการชูจุดเด่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของทุกตำบลในอำเภอแม่สายซึ่งจะมีภาพประดับไว้ในร้านอยู่ทุกตำบลด้วยครับดังนั้นอำเภอแม่สายของเรานะครับมีแล้วมีแหล่งชิมกาแฟแห่งใหม่นะครับก็ต้องขอเชิญชวนนะครับทุกท่านลองมาชิมที่ร้านแม่สาย District Cafe นะครับขอบคุณครับครับเป็นร้านที่ริเริ่มโดยท่านประสงค์หล้าอ่อนท่านนายอำเภอแม่สายของเรานะครับที่เมื่อก่อนนี้หากทุกท่านผ่านแดนของที่ว่าการอำเภอแม่สายของเราก็จะมีเป็นบัตรอาคารบัตรผ่านแดนสี่ชั้นขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งได้มาตรได้มาตรฐานระดับประเทศเลยนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์หลักของการจัดร้านนี้นะครับก็เป็นการจัดเพื่อท่านนายอำเภอแม่สายของเรานะครับนายประสงค์หล้าอ่อนได้
ตัวแทนของ ผู้ของร้อยนะครับ ทางนายกกิ่งชาตินะเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเนี่ยนะไม่มีแล้วนะ ทางสมาชิกนะครับแล้วก็ทางทีมกลุ่มสตรี เอ๊ะก่อนก่อนจะย้ายเนี่ยทำอะไรสักหน่อยพวกบอกซ้อมสักหน่อยนะทำอะไรเนี่ย ตากแดดนั่นน่ะขยับเข้าร่มได้นะ เดี๋ยวหน้าดำ ไม่มีใช่ไหม เออวันลอยกระทงวันนี้ก็เลยถือโอกาสไว้วันนี้มันลอยกระทงเนี่ยนะเออ เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมคิดว่าเอ๊ะ วันนี้ผมก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะต้องออกบ้านในเจ็ดโมงกว่าเพิ่งที่กลับเข้ามาอ่าไปไป ไปลาผู้บัญชานะ ไป ไปลาท่านผู้ว่าท่านรองเราก็บอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คำสั่งย้ายเนี่ยมันมาเร็วไหมบอกมันก็ว่าเร็วก็ไม่เร็วนะว่าช้าก็ไม่ช้านะมาอยู่ที่นี่ก็ปีกว่า หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะแต่มันแป๊บๆนะ นะ ก็หนึ่งปีเจ็ดเดือนก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก พี่น้องเราชาวปกครองรวมทั้ง ทางของแม่สายเราทุกภาคส่วนก็ว่าได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็แก้กันช่วยกันจน จนผ่านลุล่วงไปด้วยดีคิดว่าอย่างนั้นนะครับผ่านล่วงไปด้วยดีเชียงใหม่คนเป็นล้านกว่าประชากร ล้านเจ็ดล้านแปดนะนะเชียงใหม่ของของเราก็ล้านสองนะ ห่างกันเยอะพอสมควรนะเหมือนกรุงเทพอ่ะ ตั้งเจ็ดแปดถ้าที่อื่นนิ่งของเรา ตัวเลขจะขึ้น เห็นไหมเขาบอกของเราเนี่ยมันบอกของเราตัวเลขขึ้นตลอดนะครับ นั้นพวกเราบางทีก็อาจจะเห็นว่าแก้ปัญหาไม่จบสักทีจริงๆแล้วมันโลกมันก็อยู่กับของในพื้นที่เรามาขายก็เป็นการส่งเสริมหมุนเวียนในพื้นที่ของเราอันนี้ก็ผมชีวิตผมนะก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับนะแต่ผมไม่ได้ถูกย้ายก่อนก็ไม่เป็นไรแต่คิดว่า คนที่จะมาอยู่พวกเราหรือพวกเราก็เป็นเจ้าของทุกคนก็จะสามารถที่จะมีสวัสดิการได้นะครับนะก็เป็นการบริการพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วงมารอมันต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมนัดเจอกันหน้าอำเภอทำ border pass กันก่อนจะไปก็ได้ได้มี มีร้านกาแฟอร่อยมีห้องน้ำสะอาดอะไรต่างๆก็มีที่จอดรถอะไรต่างๆผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะอันนี้คือหลักคิดที่ที่วิธีคิดไว้เท่านั้นเองนะครับ
พื้นถิ่นพื้นเมืองต่างๆนะครับ สามารถที่จะนำสินค้ามาวางขายวางจำหน่ายในร้านได้เลย คัดสรรเมล็ดกาแฟของเราให้นะครับ
พนักงานเลยคุณแม่นี่แนะนำตัวเลยพนักงาน โอ้ ความสูงไล่เรียงกันนะห้ามเกินนะ โอ้ ก็ได้นะยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อย โอเคพี่ครับโอเคไหม
วัววัววัวจะมาแย่งกันที่ห้องแอร์ แหล่งท่องเที่ยวในทุกๆตำบลของอำเภอแม่สายนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นโซน
ไม่ไม่ต้อง
ที่จะ
คนใน คนในไม่รู้ว่าเปิดร้านเหรอเนี่ย